อัสสลามอะลัยกุมค่ะทุกคน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน สู้ค่ะ
นะค่ะ
นุชค่ะ วันนี้เราจะมาทำ DIY กันค่ะทุกคน
DIY อะไรไหนเล่า
เป็นรู้จักเดี๋ยวนี้รู้จัก art toy ป่ะที่เขากำลังไปฮิตกันช่วงหนึ่งอะ
เอานู่นนี่นั่นไปแปะใส่นู่นนี่นั่นอีกทีหนึ่ง
ที่มันเป็นตุ๊กตาตุ๊กตา
art toy ที่เป็นตุ๊กตาค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นุชจะมาพาทำเป็นแบบ DIY เคสโทรศัพท์ กระจกพวงกุญแจนู่นนี่นั่นแล้วก็สามารถเอา art toy ที่ทุกคนฮิตกันอะแปะในนั้นได้
นุชชอบเอาอะไรที่เป็นศิลปะมาให้ทำ
ก็มันน่าทำมันเป็นเวิร์กช็อปอย่างหนึ่งที่เราน่าจะมาทำสักครั้งหนึ่งในชีวิต
จริงๆ
และนั่นแหละค่ะเรามากันที่ Box Box Studio กันค่ะไป
ใช่ค่ะ อยู่ตรง Lighthouse นะคะเจริญนคร
ใช่ ต้องจองคิวนะ ซึ่งเราจองคิวมาแล้วป่ะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปคุยกับพี่เขาก่อนว่าอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ใครที่มาที่ Lighthouse นะคะ อยู่ประมาณ อยู่หน้าท็อปเลยทุกคน อันนี้ท็อป
ใช่
อันนี้ร้านเขา น่ารักมาก นี่ให้ดู DIY เมนู ไปดูข้างในดีกว่า ไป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 
เข้าไปดูข้างใน
ค่ะ พี่จองไว้ตอนบ่าย 2:30เลยอะค่ะ
อ่ะถ้าเคสที่เขาทำกันเยอะๆก็จะเป็นอย่างนี้
นุชจะเอา art toy ด้วย เอาตัวไหนดีอะซูนี่ตัวนี้น่ารักเนี่ย
เอออันนี้น่ารักอันนี้
สรุปฉันทำเป็นกระจกตั้งโต๊ะใหม่
นาช่วยเลือก art toy หน่อย
อันนี้น่ารัก
เอ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ดูเป็นเธออะ
จริงเหรอ มันมีอีกตัวหนึ่งที่มีเป็นหน้าตาแบบเนี้ยอยู่อีกเนี่ย
ไหนไหน ถ้าอันนี้น่ารักกว่า
ใช่ปะเอาอันนี้ดีปะน่ารักเนาะ
จริง อันนี้น่ารัก แต่จริงๆอันนี้ก็น่ารัก ถ้าเธอจะทำสีม่วงเธอก็ต้องอันนี้ปะ แบบว่าพวกแบบ
ไอโฟน 11
element ต่างๆ อันนี้เป็นที่บีบครีมทุกคน เป็น element ต่างๆ แบบอะโจจีอุ๊ย อันนี้คือเป็ดปะ อุ๊ย นี่คือเป็ด เป็ดกินนม น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยเยอะมาก โทษนะ ปวดหัวแน่
เลือกไม่ได้เสียเวลากับตรงนี้แหละซูว่า
เขาจะมีวางอย่างนี้ให้ใช่ป่ะ แล้วให้เราอะลองแบบเอาทุกอย่างมาลองวางจุดๆๆว่าแบบว่าแบบไหนสวยแบบไหนน่ารักแล้ว
อ๋อให้ลองวาง template ดูก่อน
ใช่แล้วเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ลองทำเธอจะเอาธีมสีอะไร
จริงๆอยากได้แบบหรูหรา แต่สิ่งที่มีคือ
อ๋อ
Three Little Ducks เหรอ
Three Little Ducks
Three Little Ducks
ขอนอกเรื่องนั้นหนึ่งได้ป่ะวันนี้เธอสวยมากเลยอะ
อุ้ยจริง
cushion ของอะไร
คือฉันของเดี๋ยวไปลิงก์ไว้ให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเลือกกันดีกว่า คนสรุปเลือกเป็นตัวนี้ ให้เข้ากับซูเป็นพี่น้องกัน
อันนี้นุชได้เลือกเสร็จแล้วค่ะ
ยังเรียงไม่ได้เลย
เป็นแนวพาสเทลเหรอ
ตั้งใจแบบนั้นอะ
เนี่ยคนที่เขามีธีมเขาก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมทุกคนแต่ซูก็คือเอาทุกอย่างที่น่ารักมารวมกันแค่นั้นเลยชีวิตเราไม่ต้องอะไรมาก
ส่วนลายนั้นเขายังไม่เสร็จนะคะ เครียดเครียดเครียดสุดๆ หลังจากเครียดกับอันนั้นเสร็จ เราก็มาเครียดกับวิปครีมต่อ เล็งไว้บ้างยัง สีอะไรดี
อาจจะเป็น ขาวไปเลย ครีม
ใช่ไหมฉันเล่นครีมนี้ไว้อยู่
ไหนซูลอง
แรงมากกดดันสุด
เครียดอะถ่ายแล้วค่ะ
ซูทำไมไม่เหมือนละซู
เหมือนยูเหมือนยู
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่ไง
อันนี้หาที่เก็บไม่เจออะฝากวางไว้ตรงนี้
ก็มีความเป็นก้อน
นี่เป็นแบบอีกครั้งหนึ่งที่ฉันเห็นซูตั้งใจที่สุด ที่เคยมีมา ก้าวลืดมาก ว่าสีอะไรดีอะ
ซู
พี่ว่าสีอะไรสวยกว่า
พอ
พอมาก
เอาลงด้วยเฮ้
นุชก็ยังไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแปะของลงไปมันก็จะไม่เห็นละซู
นุชก็ชวนสุทำศิลปะอยู่นั่นน่ะสุไม่ชอบเนี่ย
ออกมาเธอจะสวยเอง
เอาสีชมพูแล้วก็ลงด้วย
เหมือนเธออะ
ก็จริง
ได้แล้วค่ะเอาเป็นกลมๆกลมๆคือ ใช่ค่ะ
เธอ
ได้ค่ะ
โอ้ยของซูจะเสร็จแล้วอะ
ใช่ แปะอย่างรวดเร็ว
ไม่กล้าลงมือ
แฮชแท็ก จริงๆ ทำงานศิลปะไม่เป็นเลยแต่นุชชอบมาก
ทุกคนจริงๆเหนื่อยมาก
จริงๆชอบ แต่ก็จริงๆยาก
จริงๆไม่ชอบเพราะว่ามันยาก
จริงๆสวยจริงๆมัสนาเก่ง
วางลงไปแล้ว น้องวางข้างแบบนี้หรือวางตรงดีอะมัสนา แบบนี้
วางข้าง
แบบนี้ใช่ปะ
วางข้างเก๋กว่า
จริงๆมัสนาเก่งมากๆจริงๆทำกดขดหอยง่ายมากเลย
อุ้ย จริงๆกลัวเลอะ จริงๆหมุนได้
พูดจริงพูดเยอะจริงรำคาญแล้วเนี่ย สู้เสร็จแหละเพราะว่าสู้เหนื่อย
ว้าวซูโชซูโช
ทุกคนสู้เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ยกได้ยังอ่ะ
ทุกคนเห็นป่ะน่ารักมาก อ้าว เออฉันดีดมันเป็นไหนไม่รู้อะ
โอเค ทุกคน เราได้กรอบแล้วค่ะ ของหนูน่ารักมากเลยอ่ะขอดูรูปหน่อย
แล้วของฉันน่ะแล้วของฉันไม่น่ารักหรอ
ของสุนัขฉันชอบของเธอมากกว่าของหนูดิ
ทำไมใจร้าย
ให้สุมันยิ้ม
เอาของซูเสร็จแล้วค่ะ สวยไหมน่ารักไหม อันนี้ของซูน่ารัก กว่าเขาจะแปะลงไป ถ้าเห็นฟูซูนะคือซูอะจิ้ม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 อันนี้คือแบบมีองศา
มีองุ่นด้วยพอกินของคาวเสร็จต้องกินของต้องกินผลไม้แล้วต้องกินของหวานต่อ
โอเคได้อ๋อเป็นติมอาหารเนาะเพิ่งเห็น
ใช่
นี่ทุกคนนุชเสร็จแล้วนุชว่านุชเสร็จแล้ว
ของหนูน่ารักมากชมพูเหลือง
ฉันต้องแปะมุบมิบมุบมิบปะ
นี่ไง
ฉันว่าไม่ของเธอไม่ต้องแปะนะของเธอสวยแล้ว
มีอันเนี้ยสีเนี้ยเข้า
สีอ่อนเนี้ยได้
เอ้ยฉันอยากแปะวงกลมอ่ะ
ค่ะ อันนี้โอ้ยเธอระวังนะวงกลมทำให้ทุกอย่างยิ่งมอบแมปขึ้น
มอบแมปแปลว่าอะไรอะ
เอ้ามอบแมปไง ทุกคนเสร็จแล้ว
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เสร็จแล้ว
น่ารักมากเลยนี่ผลงาน
ก็ของให้ละคนละโทนกันนะ โหวตไหมชอบอันไหนทีมนาทีมนุชทีมซูค่ะ
อันนี้ค่ะ นี่โอเคมาใส่กล่อง
ให้เขาใส่กล่อง ทุกคนอันเนี้ยเขาจะใช้เวลาแห้ง เซ็ตตัววัน 2-3 วัน
2-3 วัน แต่ถ้าเป็นมุกเขาบอกว่ากี่วันมุก
3-4 วันของนามีเป็นมุกคนเดียวปะของพวกเธอไม่เป็นมุกกันเหนื่อยไหมซู
ใช่
สู้ปวดหัวอยู่นะหัวตรงนี้เลย เสร็จแล้วทุกคน
เสร็จแล้ว
น่ารักอะใส่ในกล่องสีใสๆอะ
จริงรอแห้งประมาณ
ในของโซ ของโซ ของโน้ต
นี่
แล้วก็ของนา
ใช่รอแห้งประมาณ
น่ารัก
2-3 วันกลับไปไปผึ่งให้ลมเข้า
ใช่ อืม
ไปบอกว่าวันนี้เราเสียทรัพย์กันไปเท่าไหร่วันนี้เสียทรัพย์ไป 1,590 บาท 1,600
ของนุชก็ประมาณ400รวมไม่รวมตัวตุ๊กตาของซูกับนาก็เกือบ500ได้ปะ400ฝ่าๆก็นั่นแหละวันนี้ถือว่านุชจอยนุชสนุก
นางก็สนุก
ถูกไหม
ต่อไปเดี๋ยวไปทำอะไรที่ดูสนุกบ้าง
ได้
น่ากลัว
จริง ได้เดี๋ยวเจอกันวันหลังต้องตามใจซูบ้างซูมาตามใจพวกเธอแล้วเนี่ยทำอะไรตกเก๊กก็เก๊กเนี่ย
น่ารักออก
แต่มันน่ารักนะมันเอาไปตั้งได้นะของเธอเอาไปส่องกระจก
จริง จริง
เราน่าเจอกัน
แล้วทุกคนเห็นไหมว่านางกับซูเป็นพี่น้องกันนะ เนี่ยมีตัวเนี้ยเห็นปะ
โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วใครที่ผ่านไปผ่านมาก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
bye bye ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า bye bye หนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
น่าจะเป็นพี่น้องนะ ฉันอยากเอากลับบ้านเลย หลังจากที่ให้ไป2 ซองเขาเดินตาม
ตลกมากตอนแรกกลัวคนนะตอนแรกเป็นแมวกลัวคน
ตลกมากดูดิ ดูนี่เขามานั่งจ้องเธอ เอากลับบ้านไหมยังไง
มีอีกไหม